ปุ้งตุ้ง ปุ้งตุ้งปุ้งตุ้งปุ้งตุ้งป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 ุ้ง ปุ้งตุ้ง เรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า อย่าไปยุ่งกับพญาลิงลง ที่บ้าคลั่งไร้สติ แนะนำตัวละคร อาจารย์เสี่ยวกงหลงผู้ปิดสวิตช์ พญาลิงลง พญาลิงลงหมอนที่จะฆ่าคุณในตอนนี้ เฮ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย เช้าไวขนาดนี้ขยี้ตาแป๊บนึง สดใสขึ้นหน่อย วันนี้มีน้ำมูกนิดหน่อย เดี๋ยวจะไปหาอะไรกิน เฮ้ยพญาลิงลงนี่ เฮ้ยถอยห่างบ้านเราคนเฮี้ยนพญาลิงลง เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นอะไรอะ เฮ้ย อาจารย์เสี่ยวกงหลงปิดสวิตช์หน่อย ปิดสวิตช์ที่ถูกปุ่มสิอันนั้นมันปุ่มเปิดเทอร์โบ เฮ้ยปุ่มชัก เฮ้ยเฮ้ย อาจารย์เสี่ยวกงหลง อาจารย์เสี่ยวกงหลงปิดดิ อาจารย์เสี่ยวกง อาจารย์เสี่ยวกงหลงอาจารย์เสี่ยวกงหลง อาจารย์เสี่ยวกงหลง มันเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย
โอ้ยบอลหมดเหมือด
เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ ต้องรีบไปหาอาจารย์เสี่ยวกงหลงอาจารย์อาจารย์ช่วยผมด้วย ผมอาจารย์ อาจารย์ช่วยด้วย
จาดเปล่า
อาจารย์ ไปสวิต ในโอกาสนี้
ไปกินสวายหมดเหมือดด้วย
โอ้ย เฮ้ยพญาลิงลงตด
ตัวแตก มาแล้ว
นี่นี่มันตดใส่หนีไม่ฟังออก มันตดตายยังอยู่นี่ตดบนอนลูกขึ้นมา
เอ้ย มันเป็นอะไรอะ ปิดสวิตช์อาจารย์กงหลง สอนวิธี สอนวิธีปิดสวิตช์ไอ้ไอ้พญาลิงลงนี่หน่อยเฮาตายลงแล้ว ปิดยังไงอะปิดบนหน้าผากเหรอ
เป็น heat stroke heat stroke
สงสัยร้อนจัด โอ้ตีนก็ โอ้ยพญาลิงลง เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ
มาดูดิมาดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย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 อาจารย์อาจารย์เสี่ยวกงหลงเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วไปทางไหนต่อดี ขอโทษนะอาจารย์
เดี๋ยวลิงก็ตดอีกหรอกเหม็น
โอ้ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ตาย
สักหน่อย
ฝันไปเหรอเนี่ย ทำไมมันเหมือนจริงมากเลยอะ แต่หมอนไม่ได้เป็นจริงๆใช่ไหม ขยี้ตาแป๊บ
มันนอนก็ไม่นอนเย็นก็ไม่เย็นอีกนี่ว่าเห็นอย่างนี้
เฮ้ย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 
พอเลยนะทีนี้
เฮ้ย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  เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปยุ่งกับพลาย กับพญาลิงลงที่ไร้สติโคตรๆจบ ฝันไปอีกแล้วเหรอ ฝันซ้อนฝัน โคตรแปลกเลย เออ กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย สี่ทุ่มแล้วเหรอ ตื่นเลยตอนนี้
นอนได้เดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นมันจะตายอะไรนะ
โอ้
มันจะแก่เกิน
นอนต่อดีกว่า ถ้านอน จบ